มาพบกับช่อง
เดี๋ยวไปเรียกการสี
เกซูซ่านะคะ
เจซูซ่า
วันนี้เราก็จะมา
เจไปเรียกการ
ไปดูเป็ดนะคะซึ่งเราไม่ได้ดูมันีนานมากเลยนะคะ
อีพีจิ้งด
หลังจากที่เราอาบน้ำให้เป็ดนะคะ
ไปตรงนู้น <laughs> ไม่ต้องไปหรอกเพราะพี่แต่กินไม่ได้หรอกพี่แต่กิน
โอเค งั้นเราไปทางนู้นรอน้องเกดกันเลยนะคะ อ้าวเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน ด้านนี้น้องเกด น้องเกดขา
แล้วบอกว่าจะไปถ่ายที่วัดนะ
เปิดไม่ได้ค่ะ
เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องไป อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ต้องให้ปอยเข้ามา
น้องการไปไหนล่ะ
เขาไม่กล้าเขากลัว
หนูจะไล่ให้เอง อยู่นะ ไม่
เขานั่งถ่ายอยู่บนนี้ได้ปะ
ได้
เป็ดขึ้นมาได้ไหม
เดินไม่ได้
ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคนะคะเราก็จะมาดูน้องเกดกันนะคะ
เป็ดตัวใหญ่
ขยายเข้าไปนะ
จับหน่อย หนู แม่มาแล้ว
ก็จะออกมาจากสิกระโดด
แม่มาแล้ว
อุ้ยเจ๊อย่าอุ้มมันแบบนั้นมันสกปรก
นี่คืออุ้มลูกอย่างแท้จริง
นี่นะคะน้องเป็ด ก็คือแบบชัดมากเลยค่ะกล้องของน้องเป็ด
ว้าเจ๊มันมาแล้วเขากลัว
ก็เป็ด
ไม่กัดนะไม่นี่ไม่นี่
ไม่เอากลัว
นี่ไงแกไล่แกให้มันมาแล้วมันแล้ว แกให้มันมาแล้วไม่เป็นไร
เอามา ขยายออกขยายเหมือนเดิม
โอเค ต่อไปก็น้องปอยก็จะถือนะคะ
มันมา
ไม่ไปไม่ไปไม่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  ไม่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 ไปไม่ไป ไม่ไปครับ
มันขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอตรงเนี้ย
ไป ต้องมาไป ไป มามาเข้าใจไหมคะมามาพูดแล้วไง มามาทำไมไม่ฟัง
ปาเกตไปถ่ายตรงอื่นกัน ไหนบอกว่าจะถ่ายอยู่วัดไง
เกณฑ์น้องกายไปไหนอ่ะ
ข้าอยู่ในบ้าน
ทำอะไรนอนเหรอ
ไปเอิ่นการมาแบบเพราะว่าการอันทาเออไปโดนโผดกันก็เลยเข้าไปในบ้านทา
ไม่ไปน้องตัวเองนะเนี่ย
มันมาแล้วตัวมาแล้วมาเลย
ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไปไม่ไปไม่
ตัวใหญ่มันมาแล้ว
ไปไปไป ไปตัวเองอ่ะ ไม่กัด
โอเคค่ะ ลงมานะคะ เราก็จะไปเดินทางไปวัดต่อนะคะทุกๆคน
เดินทางไปวัดกันเลยเดี๋ยวตามไปแล้วเล่นกับลูกๆก่อน
ไม่ค่ะ น้องเกดมาตอนนี้เลยค่ะ
โอ้เกือบตกนี่
น้องเกดคะมาตรงนี้เลยค่ะ
ปล่อยลูกก็หนีไปเลย
เดี๋ยวเราไปเอิญการกันออก
นี่ หายตัว หายตัวก่อน เพื่อไม่ให้ลูกเห็น
<laughs> เพราะลูกๆตามใช่ไหม
เพราะลูกชอบตาม เดี๋ยวมันจะตามอีก ให้ไป
แล้วก็จะไปรอน้องการอยู่ที่วัดนะคะ เห็นน้องเกด แล้วก็เดินตามน้องเกดไปนะคะ น้องเกด
ช่วยด้วยตอนนี้มันมีหมาอย่างเยอะอะค่ะ ไปไปถึงไหม ไปถึงไหม
ฮะ
แดดยังจ้า จ้า มันช่างจ้าสนิทเถิน มาแล้ว ไม่รอกันเลย ไม่รอใครเลย
มาด้านนี้ค่ะ มันมีน้ำค่ะ
น้ำขัง น้ำขังที่ ฝนมันตก เราจะบอกไอจีให้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีไอจีพี่บอกให้ไอจีของพี่ก็คือวันนิสาแก้วปัญญากันนะคะนั่นก็คือชื่อจริงของพี่
ดับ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  ดับดับ ดับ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 
เลี้ยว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  โอเค
แล้วก็จะมานั่งนะคะ
นั่งโอ้น้ำอย่างขังอ่ะ
นั่ง
น้ำขังฉันก็นั่งนั่งเลยเดี๋ยวหนูถือกล้องให้
อันตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นอ่ะ มานี่ ตามพี่มานะคะ
โอ๊ย เกดเขาเจ็บไหม
เกดขามาตรงนี้ค่ะ
เจ็บไหมเมื่อกี้เขาชนเกดอ่ะ ไม่เจ็บไม่เห็นเจ็บเลยไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บ
รู้สึกไหมน้องพี่แล้วก็จะมานั่งนะคะ
โอเค
เกดมาสิ
มันก็หมา หมาที่ หมาฟุ้ง
ก็มาทำไมคะ มาวัดไม่กัดนะคะ มีพระอยู่ค่ะ
ไม่กัดไม่พาอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่กลัวมันจะห้าว
ไม่เห่าค่ะงั้นเราไปตรงด้านนู้นนะคะทุกคนเพราะน้องเกดกลัวหมา
ไม่เคยจะ กลัวหมามากกว่าแมลงสาบ
นู่นไปแล้ว
ไปแล้วไปไม่รอเลยมันจึงจ้าเหลือเกินโอ้
โอ้ยเดี๋ยวทำตา ตาบอด
<laughs> ตาบอดเลยนะคะทุกคน ก็ตามนกเกรซไปนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะคะ
มันช่างจ้าที่เหลือเกินไปหาลูกๆดีกว่า ลูกๆแม่เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ
เราไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปไหนต่อนะคะเพราะว่า
ก็ไปหาลูกๆสิไม่มีที่ไหนไปได้
ไม่ค่ะไปนั่งเล่นตรงนั้นค่ะ
ก็คือ
ไปดูนกการกันค่ะว่านกการทำอะไร
หานกนกอยู่ในบ้านมาเดี๋ยวพาไปหา
โอเคเปิดประตูได้ไหมได้อยู่
โอ้รองเท้านี่ไงยองย้อยเฮ้ยตัวนั้นหายไปเลยฮิวฮิวแดงไปหมดเลย
ไปกันถ่ายคลิปน่ะ
ถ่ายคลิปค่ะ
แล่นไปกันน่ะ
ยังถ่ายอยู่อู้น้องน่ารักเอาไปไหนอะลูกถ่ายอยู่ตรงนี้นะมาหากันนะไปก่อนไปมา
อยากมีคนเข้าบ้านกันยังเข้าบ้านกันยังแล้ว
มานี่พี่ถือกล้อง
มันทำอะไรอ่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็กระจก
แต่มันทำอะไรอะตัวใหญ่
นี่ก็คือนกนะจ๊ะ <laughs> นก นกหงส์หยก
นี่บัง โอเคป่ะ
พวกเรา
จบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์